นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยฟ้าผ่าที่ศาลากลางบ้านธาตุหมู่ 5 ตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีตามที่อำเภอวารินชำราบได้รายงานการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเมื่อวันที่ 16 เมษายนและวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ทำให้มีราษฎรเสียชีวิตเนื่องจากถูกฟ้าผ่าจำนวน 2 ราย ได้แก่ 1. นายบุญเลิศสุขราชอายุ 53 ปี ราษฎรบ้านเลขที่ 110 บ้านสะสมิง หมู่ 8 ตำบลสะสมิง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี 2. นายพลเดชคำภูอายุ 74 ปี ภูมิลำเนาบ้านเลขที่ 350 หมู่ 5 บ้านธาตุ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนั้นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นคณะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการด้านงานสังคมสงเคราะห์ของคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี จึงได้ดำเนินการพิจารณาให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการถูกฟ้าผ่าตามหลักเกณฑ์การจ่ายเงินสำรองจังหวัดในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆ พ.ศ. 2564 ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์กรณีมีผู้เสียชีวิตจากภัยฟ้าผ่าให้พิจารณาจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตรายละ 29,700 บาทและในกรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้หารายได้เลี้ยงครอบครัวให้พิจารณาช่วยเหลืออีกไม่เกิน 29,700 บาทโดยอิงระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจากภัยฟ้าผ่าจึงได้กระทำพิธีมอบเงินพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้แก่ทั้งสองครอบครัว ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวให้กำลังใจแก่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตและประชาชนผู้ได้รับความเดือดร้อนจากการเกิดวาตภัย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีความห่วงใยต่อพระสกนิกรที่ประสบความเดือดร้อนอันเกิดจากสาธารณภัยต่างๆพระองค์จึงได้พระราชทานความช่วยเหลือผ่านมายังมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยการมอบเงินพระราชทานช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวอันเป็นที่รัก ซึ่งนับแต่เกิดเหตุการณ์ความสูญเสียทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มอบให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงไปเยี่ยมเยือน และมอบความช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว ความสูญเสียของคนอันเป็นที่รักของครอบครัวและญาติคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่เมื่อได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วบุตรสามีและญาติก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป